Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน ตอนนี้เนี่ยเรามาอีก segment หนึ่ง
อ่า
คือ E-Class
ครับผม
และ E-Class คันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
อืม
คันสุดท้ายในโชว์รูม
ต้อง
แล้วคิดว่าในประเทศไทยนะ สภาพป้ายแดงนะเหลือไม่ถึง 5 คัน คือที่พูดตรงนี้แล้วหลายท่านที่ดูออกอากาศไปเนี่ย ไม่รู้นะว่าขายไปหรือยังผมต้องออกปากไว้อย่างนี้ก่อนเลย
คันนี้นะฮะ E-Class นะฮะรหัสก็คือ E200 Coupe
ครับ
AMG Dynamic Coupe ก็คือนี่สไตล์หลังคาที่เห็น
ครับ
นะครับนี่คือความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นอัตลักษณ์ของเขาในรถโมเดลนี้
สวยหรู
รุ่นนี้แบบนี้
ครับ
ต้องสวยหรูแล้วก็เรียกว่ามีความมีเสน่ห์นะ
ครับ
รถที่เป็นในรูปแบบของคูเป้คันนี้ 4,850,000 บาทนะครับสำหรับรถในตระกูลคูปหรือว่าคูเป้
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในเรียกว่ารุ่นของรหัส E
ซึ่งเขาก็จะไม่ทำอีกแล้ว
ใช่
ที่เราเคยคุยกันว่า C Class จะไม่ทำคูเป้แล้ว
อ่า
E Class ก็เหมือนกันเขาจะไม่ทำแล้ว
อืม อืม
คือต่อไปเนี่ย หายากแน่หาซื้อไม่ได้หายากจริงๆผมบอกเลย
ก็คือในโมเดลที่เห็นเนี่ยถ้าผมจำปีผลิตนะฮะรหัสของปีตัวโมเดลนี้นะน่าจะเป็นปี 2021 นะครับซึ่ง
ครับ
ก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าอย่างที่คุณกันบอก ต่อไปเนี้ย ทางเบนซ์เนี่ยเขามีนโยบายว่า
ครับ
น่าจะไม่มีรถในรหัสแบบนี้อีกแล้ว
ไม่มีหายากแน่ๆบอกเลย
หมายความว่าถ้าเกิดคุณชอบ E-Class คุณชอบความเป็นคูเป้
ครับ
นะครับคุณชอบรูปทรงของรถ
อยากจะซื้อแบบป้ายแดงอ่ะ หาที่ไหน
เนี่ยน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนอกจากในตัวของ C Coupe นะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น E Coupe ที่น่าจะเป็นของ Rare Item ในอนาคต
ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า C ในตระกูลของ E-Class เนี่ยก็คล้ายๆ C
ครับ
นะครับในรุ่นย่อยทั้งหมดซึ่งมีประมาณ 6-7 รุ่นเนี่ย
ครับ
ก็จะมีทางเลือกทั้งใน รูปแบบของ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซลต่างๆนะครับก็มีทางเลือกแล้วก็มีทางเลือกในรูปแบบของ
ครับ
ดีไซน์รูปทรงแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งอย่างที่คุณการบอก
ครับ
อนาคตสาย rare item
โอ้โห
น่าจะกรี๊ดนะกรี๊ดหนักเลยนะ
หาซื้อไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะเพราะไม่มีผลิตแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องครับนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจ
ก็ สำหรับท่านใดที่ชอบ Mercedes-Benz อยากจะเก็บโมเดลนี้ไว้เนี่ยผมบอกเลยรีบมาเลยครับรีบมาเลยเพราะว่าจะไม่มีอีกแล้วนี่คือคันสุดท้ายครับ
สวยจริงๆอันนี้เครื่องยนต์เบนซิน4สูบ197แรงม้า
ครับ และนี่ก็คือ rare item
item
ของโชว์รูมนี้เลยนะครับ คันสุดท้ายในโชว์รูมแล้วนะครับผม กับ Mercedes-Benz คันนี้ครับ E-Class Coupe ครับผม Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน